หัวเหรอ
เล่นอะไรนะ เล่นละอองอะไร
ดูกูนาย
เหรอโน่นขยับไปตรงโน้นนะ
ดูกูนาย
อืม อืม หันหน้ามาหาแม่ เออ อืม ขยับไปตรงโน้นมันมีน้ำเหรอตรงนู้น ขยับไปอีกตรงโน้นนู่นปะเออ อืม ละอองน้ำ
โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้ว้าวโอ้ โอ้ยเฮ้ย โอ้โหปูบ้า โอ้โห
<laughs> เหรอ <laughs> อืม
โอ้โห
อ่า
ข้างนี้ทางนี้เลยล่ะข้างกำบิ
เออ อันนี้มันมีน้ำน้ำมันหยด ลมมันแรง ควันมันอยู่ข้างบนวะน่ะ พ่นออกมา
โอ้โหไปทางนี้เหรอ
บอกว่าไปทางนู้น
ไม่ตายอยู่ทางนี้เหรอ
เออ
ตายรู้ว่าตรงนั้นมีขาแป้งเลยเหรอ ไหนนะ ดูตัวฉันดูที่
แล้วว่ายืนตรงโน้นสิจะเห็น
หาแม่แล้ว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 
<laughs>
แต่ยังข้างดูสิ โอ้โห ข้างก็อ่านไม่ใช่ข้างหนูไม่อ่านเลยนะมันมีเด็กปี
เออไม่แปลง อืม อืม
จ๋าแม่แม่จ๋า
อะไรล่ะ
จะไปทำอะไรเหรอ
<laughs> จะรู้ไหมนะ
อะไร อะไรเนี่ยพังขาวโดยดาบปังในรู้เขาไปไม่ไม่ไม่
อืม นู่นเดินไปทางโน้นประตูนู่นเห็นไหม จะช็อตอย่าไปจับวางไว้โอ้ย ไฟช็อตมันลงมาแล้วเห็นไหมน่ะ
ยาวไม่ไม่ก็ไปออก
เออเดี๋ยวเอาออกให้โอ้ เยอะ บังหน้าออกจากหน้าสิ เขียวยิงฟันดิ <laughs> เออพอเคี้ยวดี
ไอ้เกิดเข้ามาด้วย
ๆอืม
เฮ้ยกัดมาไม่เห็นเป็นตัวเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยว โอเค
อืมค่อยๆกินค่ะ
อันนี้ตุ๊กแก
อืมช็อกโกแลต
คือพ่อกระแยงก็คือพ่อกระแยงกินตัวแม่น่ะ
อ่ะ อืม
ถือกระติกกระต่ายยังกินตัวแม่ลูกแต่กายเลยนะ
อืม อืม
ก็ก็มันก็โอ้ก็กระดาษกินกันเลย
อืม อืม
จะแกะก็แกะให้นะ
อืม
แล้วไปยิ้วไป เจ้าเก๋เอาไม่เป็น
โตมองหน้าดิโตหันหน้าขึ้นมา โตหันหน้ามาแม่ก่อน โอ้ย
ตัดหนึ่งนะนะ
เก่งมากครับ <laughs> อืมอืมเอากินกิน
ไก่เย้
อืม
แต่ต่อไม่ได้อีกเนื้อ
อ่ะยกชูให้ดูดิ กี่อัน โอ้โห
อ้าวมาดิเย้น้องใจชุดก็ยังไม่มองไม่เห็นน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคค่ะว่า
จะตุ๊กตาเหรอ แต่มันก็คือก็เคยจะจับกินกับแม่ถือได้เลยนะ
อืม กินแต่ไส้มันนี่นะ กินกัดกินให้หมดนั่นแหละ
แต่ไม่ใช่ ดีตัวมา อืม ก็ ก็จะเตะก็เตะได้นู่น อ้าวดีตัวกระเตะ
อืมช็อกโกแลต ทำไม่ดีจะหกนะ ให้มันโดนเปื้อนเสื้อนะโตกินดีๆ กัดใส่ปาก
แล้ว
อืมเอาใส่ปากนี่ ทำอะไร
อันนี้โกโก้อ่ะ
โอ้
ตอนโกโก้นี่ ทำให้กังวลไม่ทำไม่ดีมั้ย นี่
อืม
แล้วก็ปล่อยนะ
อืม
นี่ก็ทำมาเลยเนี่ย แล้วก็ดูพี่ต้องกินแล้ว
นะ
อ้าว
<laughs> ค่อยๆกิน โตะโตะเล่นและ กินดี
กัดกินดูแม่ไม่ดูที่ไฟเหรอ
ๆอืม อืมอืม
แม่ดูที่
ดีๆมันจะเปื้อนชุดกินดีๆโตะให้มันเปื้อนชุดนะ
ตาไม่ดูที่ยังอยู่กันต่อไม่รู้
เออเห็นอยู่
ไม่อยู่ก็
อืม กินดีๆใส่ปากอะดิ
โต๊ะ นี่ ตาทำเกลือแล้ว
ไหนดูดิยิงฟันดิ
ตอนนี้ตัวอยู่แล้วไม่เคยเข้าดูเลย
<laughs> เออเดี๋ยวกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปแปรงฟัน อืม
ใช่
อืม
อืม อืมอืมค่ะ
เอาบายบายก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะบายบาย บายบา
กิน
ยบายบา
ช็อกโกแลตก่อนนะ
ยกินช็อกโกแลตก่อน
ขอกินตัวช็อกโกแลตก่อน
เก่งค่ะ ขอตัวกินช็อกโกแลตก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บายบายตาบ๊ายบายตาบ๊ายบาย
ยรอก่อน
บ๊ายบา ยเก่งมากค่ะ
รอช็อกโกแลตก่อนนะ
ค่ะ ขอตัวกินช็อกโกแลตก่อนนะ
รอให้ช็อกโกแลตก่อนนะ
<laughs>
เออ บ๊ายบายปึ้ง
โอเค
ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะ